สวายสี่สิบแม่
นี่นะครับต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับผม ว้าวน่าทานมากนะครับ
ได้ที่แม่บอกเถอะจะเอาแบบไหนเนี่ยบอกได้ร้านเนี้ย
แซ่บๆเลยนะครับ
ขอให้บอกอย่างเดียว
มาแล้วครับผมกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับ
อันนี้แกงหมูป่า
สวัสดีครับวันนี้ผมเซียนต้น street food นะครับมาอยู่กันที่ตลาดนัดคลองถมตาคีนะครับผม นี่มาเจอ น้องแนทอ่าเด็กปสามนะครับผมทำกับข้าวนะครับผมนี่ อันนี้ถามน้องแนทเมื่อกี้ว่าจะเป็นต้มแซ่บ ซี่โครงหมูนะครับผมนี่ น้องจะมาช่วยน้าขายอยู่ที่ตลาดนะครับผมแล้วก็แกงเองนะครับ นี่เก่งมากเลยปสามนะครับผม จุดแก๊สเองทำอะไรเองนะครับผมอืม น้องนี่ แกงอยู่คู่กับ น้านะครับอยู่ข้างหลังนะครับผม อืม น้าจะเป็นคนดูพวกไฟพวกเทน้ำมันให้นะครับบางทีอ่าน้องก็ ทำไม่ได้นะครับ อืม น้องทำได้แหละแต่ว่ามันก็จะเกิดอุบัติเหตุอะเนาะ เพราะน้องยังแค่อายุยังแค่ เก้าขวบ พี่อันนี้แกงอะไรครับ ผัดปูอ๋อผัดกุ้ง ผัด อืม เป็นผัดผงกะหรี่ใช่ไหมครับพี่อ่า อ๋อ ครับผมนี่คนเดียวนะครับสองเตาเก่งมาก คุณน้าก็จะช่วยอยู่ข้างๆตลอดนะครับ นี่ตีไข่เองด้วยนะครับผม เก่งมาก อายุเก้าขวบนะครับ อืม อ่านี่ ไข่มาแล้วนะครับโอ้
กุ้งผงกะหรี่นะคะตรงนี้นะคะ
คนไปเรื่อยๆอย่าให้ติดกระทะนะ
นี่
รอระวัง
อันนี้เป็น อันนี้เป็นต้มแซ่บซี่โครงหมูนะครับ
โอ้เคี่ยวมาแล้ว
อ๋อ ต้มมาแล้วใช่ไหมครับพี่อ๋อ
เปื่อยมาแล้ว เรื่อยๆนะลูก
อืม
ค่อยๆเด้อกระเด็นเลย
อืม
เดี๋ยวแล้วก็คนแล้วก็ชิมนะ
ต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับผม อ่า ชิมเองนะครับผม ชิมเองทุกเมนูที่ตัวเองทำนะครับ ใช้ได้หรือยังครับ อ่า ใช้ได้แล้วครับ รอเห็ดสุกนิดนึงนะครับผม นี่
แพ้นี่เริ่มอันนี้ได้แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
นะ
คนขายก็น่ารักครับเนี่ย อันนี้เรียบร้อยหรือยังลูก เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้วนะครับนี่
ตักไปแล้วลูกคนให้เข้ากั้นก่อน
โอ หอมมากค่ะ
โอเคแล้วใช่ไหมเนี่ย
หวานสี่สิบแม่
นี่นะครับต้มแซ่บกระดูกหมูนะครับผม ว้าว น่าทานมากนะครับ
ได้ที่แม่บอกเถอะจะเอาแบบไหนเนี่ยบอกได้ร้านเนี้ย
มาแล้วครับผม กุ้งผัดผงกะหรี่นะครับ
เส้นกับพะแนงหมู อันนี้แกงหมูป่า เป็นแกงป่าไม่มี